อ้าวนี้มีอะไรมานำเสนอครับผม
เอ้ยไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรมานำเสนอ แต่มันเป็นงานที่เราทำเคยทำอยู่แล้ว แล้วก็ลูกค้าแบบมีปัญหาเวลาลูกค้าไปขึ้นเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เราก็เลยกลับมาทำ เหมือนเดิม อ่า เพราะว่าช่วงนึงเราเคยทำแต่เราเลิกทำไป อ่ามาดูนี่ สำหรับรถสาย SUV อ่า SUV นะ SUV จะเป็น เอเวอเรสต์เป็น New X เป็น Fortuner เนี่ยเราตัดแกน อ่า สำหรับรถโหลด สอง นิ้ว สอง นิ้วครึ่งเนี่ยเราตัดแกนให้สั้นลงด้วย เพื่อลดการสปริงหลวม เวลาลูกค้าไป เข้าสู่บริการถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยคือเขาเวลาเขายกรถขึ้นใช่ไหมแล้วก็ โช้คเดิมมันจะยาว แล้วสปริงมันจะหลุดอ่าแล้วนี่เราก็เลยแก้ปัญหาเรื่องตัดแกนให้สั้นลง อันนี้เป็นของ New X ตัดแล้วตัด New X นี่เราจะตัด สอง นิ้ว เอเวอเรสต์เราก็ตัด สอง นิ้วนี่เอเวอเรสต์คือตัวนี้อ่าถ่ายให้ลูกค้าดูด้วย เพราะว่า เราโหลดใน step อ่าตัดสปริงใช้สปริงเดิมโหลดในงบที่ไม่เกิน หกเจ็ดพันสำหรับลูกค้าอยากอ่างบประหยัดแต่ขับแบบ ใช้โช้คเดิมสปริงเดิมขับแบบนุ่มนวลโดยที่สปริงไม่หลุดอ่า เราจัดให้ได้ครับผมนี่อย่างนี้ครับนี่จะเป็นสปริงเดิมถ้าเราตัดก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้อย่างนี้แล้วก็ เพิ่มเติมอีกอย่างนี้เวลาเราตัด ของเดิมมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็น New X ใช่ไหมมันจะเป็นกระบอกเหล็ก อ่า พอเราตัดออกปุ๊บเราก็จะมี เป็นกันฝุ่นอย่างนี้ให้ด้วย อ่า แล้วก็ตัดแกนแล้วก็ใส่ประมาณนี้ อันนี้จะตัดสองนิ้วถึงสองนิ้วครึ่งได้ ประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับสายรถ SUV จบเรื่องปัญหาสปริงหลวมแน่นอนครับผม
อ่ารถเก๋งได้ไหมรถเก๋ง
เฮ้ยรถเก๋งเราจัดให้อยู่แล้วแทบทุกคันอยู่แล้วตอนนี้เข้ามาได้เลย หมดปัญหาเรื่องสปริงหลวมแน่นอนหน้าหลัง เราจัดให้ครบจบที่เปิ้ลสามสี่เรสซิ่งครับอืมเรีย